ครับวันนี้ก็พาชมดอกอะโวคาโดเรดเวียดนามนะครับ ไร่ประณิตาในลงดินยังไม่ถึงปีนะครับ น้องเขาก็ออกดอกแล้วนะครับ แต่ว่าที่สกลนครอากาศร้อนมากครับไม่เหมือนทางพบพระจังหวัดตากนะครับ ที่บางส่วนก็ เริ่มจับลูกแล้วนะครับ อันนี้ต้นพันธุ์นี้ก็ซื้อมาจากทางเหนือนะครับ ที่สกลนครก็เริ่มบานแล้วนะครับต้นเขายังเล็กอยู่นะครับ ถ้าไม่ร่วงก็คงได้เห็นผลเขาแน่นอนนะครับ ลูกเป็นสีแดงนะครับอะโวคาโดเรดเวียดนามนะครับ เป็นอะโวคาโดสายดี สายพันธุ์ดีของเวียดนามอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ผมซื้อต้นมาก็ราคา700หรือ 1,000 บาทนะครับ ก็หยดใส่สูตรเสมอนะครับ น้ำหมักปลานะครับ ก็เปิด หยดน้ำใส่ในที่โคนให้เขาชุ่มตลอดเวลานะครับ แต่แบบนี้ยกโคกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกรากเน่านะครับผมยกโคกขึ้นประมาณ สัก20 เซนนะครับ ลองเอาเทคนิคไปใช้ลองดูนะครับรับรองอะโวคาโดเรดเวียดนามแทงยอดสวยตลอดเวลานะครับ ก็อย่างหนึ่งก็น้ำหมักปลานะครับอย่าลืมรดเขาน้องเขาชอบมากนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ